สวัสดีค่ะคุณ channel ค่ะมิวเกม SAKURASchool จะไม่ได้ข่าวคู่ซึ่งวันนี้เราจะมาทำแกล้งนักเรียนที่โรงเรียน1วันนั่นเองค่ะ จะไปนำดูกันเลย คือเราจะแกล้งยังไงหรอ เราจะแกล้งคือแบบว่าจะเอาแผ่นใหญ่ๆอ่ะ แผ่นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆมันกั้นตรงนี้ไว้ แล้วให้ไม่มีทุกคนอยู่นี้ก็เอา เห็ดมาใส่ในนี้เต็ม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  แล้วก็ พอมาใช่ไหม เขาก็จะเข้ามาใช่ไหม จนถึง เที่ยง เราจะปรับเป็นเที่ยงแล้ว ปรับเป็นเที่ยงดีไหมอ่ะ ไม่รู้สิ เราก็จะแบบว่า ให้เขาเข้ามาไม่ได้จนถึง 10 โมง แล้วก็ 10 โมงครึ่ง แล้วก็ปล่อยเกินครึ่งนิดๆแหละ ก็ปล่อยแล้วก็ ให้แบบว่าพวกเห็ดอะแบบว่า กระจายออกนอกโรงเรียน โอเค ความคิดนี้ก็เป็นความคิดที่ดีเลิศ แต่เราต้องปิดกั้นตรงนี้ด้วย ตรงนี้ กับ มีตรงนี้ไหมอ่ะ มีแถวนี้ไหมอ่ะ ตรงนู้นกับตรงนี้เพื่อไม่ให้มันออกไป เราจะไม่เอาเห็ดที่มันกระโดดออกไปได้ ดิ่ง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  กระโดดออกไปได้ก็คือเฟลเลยนะทุกคน เราจะแค่ปิดกั้นทางออกเท่านั้น โอเค เริ่มปฏิบัติการ เราจะปรับให้มันเป็นตี 5ไหม โอ้โห เราจะปิดกั้นตรงนี้ก่อน แล้วค่อยปรับเวลา เริ่ม โอเค ไม่ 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 ใช่ ถอยหลังไป ถอยอีก โอเค เริ่ม สูงหน่อย ความหนา เอาเท่านี้แล้วกัน โอเค เข้าไปไม่ได้แล้ว เป็นไงล่ะทุกคน เป็นความคิดที่เจ๋งมาก กั้นให้นักเรียนไม่เข้ามาได้ โอเค แล้วตี 5เราก็จะมาตรวจกันว่า มีใครอยู่ไหม โอเค ตรงนี้ด้วย วิว วิวไหมไม่รู้ อ่านไม่ออก โอเค ชุบ โอเค ใช่เลย ไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะคนขอให้มันสำเร็จก็พอ นี่ น่าจะเข้าไปหมดแล้ว แล้วเข้าไปเรียนด้วย ดูสิเรียนกันหรือยัง เรียนกันแล้ว ตอนคืนที่นี่ก็อาจจะน่ากลัวหน่อยนะทุกคน โห ตรงนี้ใหญ่มาก แต่ก็ได้อยู่ โอเค ชึบ ชึบ โอเค เอาให้กันเลย เรือมา โอเค สูง สูงกว่า แล้วก็กว้าง โอเค สำเร็จ 5ปรับไปตอนตี 5กัน ตี 1ตี 2ตี 3ตี 4เผื่อไว้ก่อน ไม่มีใคร คนเฝ้าก็ยังไม่มา ไม่กล้าไปดูข้างหลังครู ทุกคน ไม่ใช่ครู โอ้ย ขอโทษค่ะ เผลอเรียกทุกคนเป็นครูซะแล้ว โอเค ไปดูข้างหลังกันตอนตี 5ก็จะแบบว่าสว่างสว่างหน่อย ก็จะประมาณนี้ โอ้โห นักมวยยังอยู่ เราต้องให้นักมวยออกไป โอเคนะ โอเค ป้า โอเค จะได้กี่โมง โอเค ได้สักทีเนาะ เราต้องบอกว่าให้เขาออกไป โอ้ย ถ้าจะให้เขาออกไปก็คงจะยาก หน่อยนะทุกคน โอเค โอเคนะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย ทุกคนมันมีข้างหลังด้วยเหรอ มีประตูข้างหลังนี้ด้วยเหรอ ถูกนะว่าไม่นะ โอเค มาเริ่มปล่อยเห็ดกันค่ะ ตอนนี้ 5:22 ยังไม่มีใครมา เพราะว่าหุกกั้นเอาไว้หมดแล้ว เริ่มใส่กัน เห็ดอยู่ไหน เห็ดอยู่ไหน โอ้ยไม่ใช่จักรยานนี่จักรยาน นี่ไม่ได้ นี่ไม่ได้ มันจะกระเด็น โอเค ส่วนว่าออกได้ไหม โอ้ย แต่ก็ออกไปไหนไม่ได้หรอก เพราะฉันขังพวกแกไว้แล้ว เออสิ นี่ไม่ได้ นี่ไม่ได้ โอเค เอ้า เย่ โอเค 32โอเค พอแล้ว 32ก็ถือว่าเยอะแล้ว 7 โมง ฮ่าฮ่าฮ่า มีคนมาหรือยัง ไม่มีคนมาเลย หรือเขาไม่มาเรียนกัน เขาไม่มาเรียนกันหรอ ทำไมไม่เห็นคนอยู่เลย งั้นเอาใหม่ก็ได้ โอเค 6 โมงตรง น่าจะมีคนมานะ ต้องมีคนมานะ ไม่งั้นไม่ได้นะ พูดอะไรนะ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 คืออะไร งงเหมือนกันนะ ต้องเอาไป7 โมงให้มันเช้าเช้า เช้าแล้ว ฮะ การแกล้งของเราคือเฟลเหรอ ทำมาตั้งนาน เฟลเชย เฮ้ย เฟลเลยไม่เราจะไม่ยอม ไม่ยอม ปล่อยตัวดีที่สุด ดีที่สุด โอ้ my god โอ้ย เฮ้ย มันเข้ามา กั้นเอาไว้ สักห้าตัวไปเลยจ้ะ ใส่เข้าไป โอ้ my god โอ้ my god โอ้ที่กั้นเรา ไม่นะจากที่มันทนอยู่มันไปแล้ว ไม่ นักเรียนหลุดออกมาได้ พวกเห็ดทั้งหลาย ทำให้ฉันต้องลำบาก ไหมไม่รู้ เราว่าที่กั้นของเราก็คือแบบว่าแข็งแรงพอแล้วนะแต่ทำไม ไม่รู้ โอเคปิดคลิปกันสำหรับวันนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย